นี่มันทำอะไร มันเจออะไรสักอย่างหนึ่ง มันเจออะไรสักอย่างหนึ่ง สำรวจโลกกว้าง แสงดีจริงๆ มันไปไหนละ เห็นไหมทุกคน เห็นไหมล่ะ เน่เน่ ออกมา มุดทุ่งนา โอ้ย ใครเนี่ย เน่เน่ โอ้ย นึกว่าใคร ไปลงทุ่งนา อย่าลงไป โอ้ย ดูขา โอ้ย โอ้ my god เน่ พอแล้ว ห้ามลงไปอีก ห้ามลงไปแล้วลูก พอแล้ว <laughs> สาวรองเท้าบูทยาว ฉันเหนื่อยหน่ายเธอจริงๆ เนเน่ ชอบขี้โคลนขี้ตม ไปทำอะไรมา มันดีแล้วเหรอที่ทำมาเนี่ย ไหน ดูสิ โชว์สิ ผลงานน่ะ ไปทำอะไรมาลูก ฮะ ไปทำอะไรมา ชิตัน ขามันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ย เมื่อกี้มันก็ดีแล้ว แล้วไปลงมาทำไมน่ะ น้ำเน่าๆ เนี่ยฮะ ไปลงมาทำไม กลัวเนเน่มันได้แบบ มันได้หน้าคนเดียวเหรอเนี่ย กลัวมันได้ลื่นเหรอเนี่ย ดูมัน ดูมัน เนี่ย อันนี้ลงก่อนเพื่อนเลย ไปจุ่มมาเพิ่ม เติมเพิ่ม เติมของมาเพิ่มแล้ว หยดติ๊งๆ เลย โอ้โห <laughs> โอเค กลับได้ใช่ไหมทีเนี้ย กลับได้เนาะ ดูมัน ดูมัน โอ้ย ไป กลับ ไป ไปอาบน้ำไป ลง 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 เดี๋ยวนะ มันเห็นตั๊กแตน ฝนล่ะ ฝนล่ะ ฝนตก ฮึบ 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 เขียด เอ้ย ยา <laughs> ไอ้จ๊ะ เน่พอแล้วลูกเน่ปะ ฝนตก เน่ฝนตกพอแล้วเน่ ถึงหน้าบ้านทีไรไม่อยากเข้า เฉใช้เฉออกไปทางอื่น ทั้งปี ไอ้หลงเข้ามาแทนดีไหมเนี่ยฮะ ให้หลงเข้ามาแทนดีไหม เข้าไหม อ่ะ จะทำอะไรก็ว่าไป จะเข้าไหมเน่เน่จะเข้าไหม ฝนมาแรงแล้วน่ะ ฝนตกแล้วลงกลับบ้านแล้ว ลงกลับบ้านแล้ว ลง มาเด้อฝนตกแล้วลงกลับบ้านแล้ว ฝนตกวิ่ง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  มาแล้วเน่เน่ เน่เน่ ทำอะไร เอาอีกแล้วนะ กัดจนไม่มีที่ว่างอีกแล้วนะเบาะน่ะขาดเป็นรูพุนละ เน่หยุด เน่เน่ เน่เน่หยุดเดี๋ยวนี้หันหน้ามาสิหันหน้ามามองแม่นี่ โอ้ทุกคน ดูมันกัดดิแม่ทำมากี่อันกี่อันคือมันดึงเนี่ยมันชอบดึงใยสังเคราะห์ออกมา นี่เห็นไหมรูพุนรอบทิศทาง รอบทิศอันนู้นก็ทุกอันน่ะ ดึงใยสังเคราะห์ออกมากองไว้ข้างนอก แม่เนี่ยชอบกัด วันนี้ฝนตก ฝนตกเพิ่งซาไปนะคะ ตอนแรกตกแรงมากเนี่ยเพิ่งจะซาเด็กก็นอนกันสบายเลยนอนฟังเสียงฝนตก กระปูลุกมาทำไมเนี่ย ตอนแรกนอนเบาะอยู่แล้วนะแต่ว่า คนนี้เขาขี้ร้อนอ่ะ นอนพื้นละ